อีกหนึ่งคันนะครับ เช้านี้นะครับ ปรับทรงใหม่แก้ทุกจุดนะครับ หน้าสองหลังห้ารอชมเลย อันนี้ทำมาไม่ได้แก้อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้ใหม่พร้อมแก้ทุกจุดนะครับ เราดูว่าจะสวยขนาดไหน มาอีกหนึ่งลำนะครับเทาลัมโบนะครับ ปรับทรงใหม่แก้ทุกจุดนะครับ จัดให้นะครับ ก็ แก้ล้อแบะแก้เพาตกแก้เพายันนะครับ ไล่แหนบพร้อมเซตใหม่นะครับ ปรับทรงนะครับ เป็นหน้าสองหลังห้านะครับทรงก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆหล่อๆนะครับ พร้อมแก้ครบทุกจุดนะครับ จัดให้นะครับผม ทำเสร็จใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องแก้อะไรแล้วนะครับ ทรงก็ประมาณนี้นะครับ เอาที่ลูกค้าถูกใจนะครับผม จัดให้นะครับ พร้อมรับประกันนะครับล้อแบะก็รับประกันนะครับ ตั้งศูนย์ฟรีที่หนึ่งหมื่นกิโลนะครับ อันนี้ไล่แหนบนะครับ กล่องสามดัดสองแก้ทุกจุดนะครับ ฝากไว้หนึ่งคันครับ ทรงนี้นะครับ เป็นแนวทางก็ได้นะครับ นี่ลูกค้าใส่ ล้อ ตรงรุ่นนะครับหกรูนะครับ เขาใส่มาแล้วนะครับ ไม่ยื่นไม่ล้นไม่โผล่เป็นแนวทางก็ได้นะครับ ไอแบบ อะแดปเตอร์ก็มีให้ดูนะครับ ตัดสินใจก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ